ใกล้สิสปริงแล้วค่ะพี่น้อง ซื้อดอกไม้มาไว้ เดี๋ยวมาใส่กระถางค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอ๊ะ มันคือเป็นสีแห้งๆแท้ฮึพี่น้อง แห้งๆแหม เห็ดมะราวเฮาสิคือบ่น้อปีนี้พี่น้อง จูลี่ก็ออกมาเลาะมาส่องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ หม่องเก่าล่ะเด้อค่ะพี่น้อง เที่ยวมาเบิ่งซื่อๆ ย่านนั่นมันลักขึ้นบ่แม่นหยังดอกค่ะ ต้องเที่ยวมาเบิ่งเรื่อยๆค่ะ จูลี่ก็ช่วงนี้ก็บ่มีหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ ก็เลยพาพี่น้องออกมาเลาะมาส่องหาเบิ่งเห็ดนี่ล่ะค่ะ พูดถึงกะเห็ดก็เป็นสี โอ้ยบ่แม่นเห็ด <laughs> พูดถึงพื้นก็เป็นสีแห้งๆเด้อค่ะพี่น้อง พื้นก็ได้ จูลี่ก็บ่ค่อยสิแน่ใจดอกค่ะว่าปีนี้เฮาสิได้กินเห็ดมะราวบ่เนาะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วจูลี่เก็บอยู่ว่าซั่นเด้ค่ะ หลายขนาด แต่ว่าถ้ามาลุ้นปีนี้กันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ขณะนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าสิแห้งค่ะ แห้งมากๆเลยค่ะพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อค่ะ จังที่จูลี่ให้เบิ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งต่ออีกค่ะ นั่นพี่น้องสิเป็นสีแห้งๆประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวเราทำมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงปีนี้พี่น้องทำมาลุ้นเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะปีนี้ว่ามันติคือบ่คือค่ะบ่ทันเห็นบ่ทันพ้อบ่ทันได้ออกเห็ดก็ได้เห็ดเฮาก็ได้รอจักพักก่อนค่ะแต่ว่าพูดถึงมันก็ยังอั่นมันก็ยังเช้าอยู่ดอกค่ะหมายถึงว่ามันยังบ่ทันได้ฮอดเวลามันน่ะค่ะพี่น้องที่จริงก็สิประมาณเมษาเนาะค่ะพี่น้องมันสิเริ่มออกค่ะเมษาแล้วก็พูดถึงจูลี่ออกมาเบิ่งก็ย้อนว่าปีนี้ปีนี้เอ่อหน้าหนาวบ้านจูลี่มันรู้สึกว่าสิบ่หนาวปานใดค่ะจังที่เคยถ่ายๆให้เบิ่งเนาะค่ะหิมะก็ได้น้อยเดียวปีนี้จูลี่ก็เลยสงสัยว่าปีนี้เห็ดสิขึ้นเร็วบ่น่ะค่ะพี่น้องก็เลยพาพี่น้องออกมาเลาะมาส่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะสรุปแล้วก็มันยังเร็วโพดเนาะพี่น้องเนาะมันยังเร็วไปต้องรออีกสักพักค่ะเดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จูลี่เคยไปเลาะเบิ่งหลายหม่องแล้วเด้อค่ะจูลี่ก็ไปเลาะพาพี่น้องไปเลาะหลายหม่องแล้วก็บ่ทันได้มีหม่องใดขึ้นดอกค่ะบ่ทันได้แบบก็บ่ทันได้มีหม่องใดออกบ่ทันได้มีหม่องใดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเลาะเบิ่งเรื่อยๆซื่อๆนี่ล่ะค่ะซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยไปเลาะกันใหม่มื้อลุ้นน่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ไว้เท่านี้ซะก่อนสั้นกะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปละค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายบ่ทันมีค่ะบ่ทันมีโง่โง่กลับโง่กลับพี่น้องจังค่อยว่ากันใหม่มื้อลุ้นเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย